สวัสดียามเช้าๆจ้า พี่น้องปองไปสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ ตื่นขึ้นมากลับมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เป็นมืดเป็นครึ้ม พ่อใหญ่ว่า เขาบอกว่าฝนจะตกนะอาทิตย์นี้พะนะละว่าน่ะเนาะ ก็เลยลุกออกมาเอามันคือเย็นดีแท้มื้อนี้บ่ร้อนคือซุมื้อเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเบิ่งผักเบิ่งหญ้า มาเบิ่งผักกาดเนาะค่ะเนาะเบิ่งผักกาดผักกาดขึ้นหลายหลายใหญ่ไวพร้อม มีผู้ลางคนว่า ถอนออกมั่งมันแน่นหมดแล้วมันจะไม่โต ผู้ลางคนว่าสิได้ถอนค่ะสิได้ถอนไปกินกับป่นกับหยังจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ กินกับป่นไปอิหยังไปผักอีตู่นี่เพื่อนๆค่ะว่าตัดมันเด้อตัดแล้วมันสิแตกหลายนี่ค่ะมันก็สิแตกออกอีหลีแม่นความเขาเจ้าว่า เฮาแฮ่งตัดมันแฮ่งแตกเขาว่าผักอีตู่มันก็สิได้อุ่มใหญ่ๆเพิ่นว่าน่ะ ผักชีลาวก็มีเด้อค่ะผักชีลาวมีสองหนาน ชีลาวมีสองหนานเนาะค่ะเนาะ อัน หมู่ตัวนี้เอามาโบงเราแต่เพิ่งโบงแล้วก็ รอให้มันซื่นคือพวกนั้นจั่งเอาไปใส่แดดได้เนาะค่ะเนาะ ต้นนั้นต้นบักแตงน้องน้องสาวหล้าน้องต้อยให้มาเนาะค่ะเนาะ นางน่ะเอามาให้น่ะโอ้ยมันก็ซื่นหมกกอกอยู่ดอกบัดนี้ ดีใจหลายเลยเอาขึ้นมาให้มันถูกแดดพะนะ ออกมาอีกทีหนึ่งป๊าด <laughs> เหี่ยวตูบสูบของน้องอู้ยตะลิโตนนางค่ะ ก็เลยเอามาไว้ข้างล่างแบบนี้แหละค่ะ ให้มัน ให้มันฟื้นเนาะมันสลบ มันสลบไปนิดนึง มันสลบไปนิดนึง ดอกไม้ก็โอ้เบิ่ง ยาวไวโคโลดขี้เลดออกยาวไวคักโอ้ย มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าว แต่เช้าเด้หิวข้าว พ่อใหญ่เลาอั่น พ่อใหญ่เลาอบไก่ไปให้เจ้านายเลาสองน่องน่องที่สามเลาเอาไว้ให้เธอพะนะ ก็เลยเอามาลาบหรือลาบหรือซุปแล้วก็บ่จักมันบ่ครบอิหยังเนาะหัวหอมก็บ่มีมันหมดลืมซื้อเนาะค่ะก็เฮ็ดตามเพิงไป อันนี้ปอกปลาปลา ปลาปิ้งปลาเนาะค่ะเนาะปลาปิ้งอัน อันเอาไปอบในตู้ <laughs> บ่แม่นปิ้งดอกปลาอบ เออน้องครัวปอปลาอินฟินแลนด์น่ะเพิ่นเฮ็ดขายจ้ะไปอุดหนุนน้องเพิ่นเนาะเอามากินเพราะว่าเราก็มักกินปลาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน อย่าเว้าหลายยายห่างมันหิว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณหลายๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ให้มาดามฝรั่งขี้นกเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ